สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมารีวิวมีดสไลด์กล้วยเผือกมันฟักทอง แบบมีขาตั้งค่ะ ของเราจะมีตั้งแต่ 2 ใบมีด 3 ใบมีด 4 ใบมีด สามารถปรับขนาดความหนาความบางของวัตถุดิบที่เราสไลด์ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะรีวิวเป็นมันค่ะ อันนี้คือ 2 ใบมีดนะคะ เวลาเราสไลด์เนี่ยจะออกทีละ 2 แผ่นค่ะ อันนี้คือ 3 ใบมีดนะคะ เวลาสไลด์ก็จะออกทีละ 3 แผ่นค่ะ แผ่นก็จะบางเท่ากันเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น 4 ใบมีดค่ะ ปุ้ยจะสไลด์เป็นกล้วยดิบให้ดูนะคะ เวลาสไลด์ก็จะสไลด์ง่ายประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ เวลาเราสไลด์เนี่ยก็จะออกทีละ 4 แผ่นเลยนะคะ เหมาะสำหรับมืออาชีพที่ทำขายค่ะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรที่ปุ้ยขึ้นให้ไว้หน้าวิดีโอได้เลยนะคะ หรือจะคลิกมาที่ลิงก์ LINE ตรงมุมขวาด้านล่างใต้คลิปก็ได้ค่ะ จะมีรายละเอียดราคาและก็รูปภาพโชว์ให้ดูด้วยนะคะ